สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้น้องเหลือพามาทำปลาส้มเจนะครับผมสูตรหนึ่งนะครับผม เป็นอาหารมังสวิรัติหรือว่าเจนั่นเองนะครับผม เราก็จะแช่ ถั่วเหลืองซีกนะครับผมประมาณเกือบโลนะครับผมแช่ไปนะครับผมแล้วก็ผมก็จะล้างให้มันสะอาดประมาณ 3-4 น้ำนะครับผมเราล้างให้สะอาดเสร็จแล้วเราก็จะใส่ผ้าขาวบาง นะครับผมใส่ผ้าขาวบาง อันนี้เราก็ล้างไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมให้มันสะอาดนะครับผม ปลาส้มเจเนี่ยเราอยากใฝ่ฝันอยากทานมานานละ วันนี้ก็ได้ ทำแล้วก็ถ่ายทอดให้นะครับผม ก็ เราล้างให้สะอาดเสร็จแล้วก็ใส่ผ้าขาวบางนะครับผมให้มันสะเด็ดแล้วเราก็จะทำการปั่นนะครับผมถ้าพี่ๆท่านใดมีโถนะครับโถสำหรับบดอาหารเนี่ยที่มันเป็นใหญ่ๆเดี๋ยวนี้เขาจะออกแบบมาแบบว่าเป็นโถไว้ปั่น บดพริกนะครับผมบดพริกบดอะไรอย่างเงี้ย บดเขาเรียกว่าข้าวเบือข้าวคั่วอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม แบบนั้นก็จะดี เครื่องปั่นของผมมันก็มีให้แต่มันเป็นโถเล็กซึ่งมันไม่เหมาะกับการปั่นถั่วเหลืองนะครับผมมันติดนะครับผมทีนี้เราจะทำยังไงก็คือผมต้องใส่ปั่นอันนี้ไปแล้วก็ใส่น้ำไปนิดเดียวแล้วก็เอาน้ำไปทำน้ำเต้าหู้นะครับผมจริงๆแล้วผมอยากได้แบบเป็นโถใหญ่ๆนะครับผมแต่ว่ามันอยู่ที่กรุงเทพไม่ได้เอามาแบบนั้นเราปั่นโดยที่ไม่ต้องใส่น้ำแล้วคุณค่าก็จะเยอะนะครับผมเราทำทานเองเราไม่ต้อง คั้นน้ำออกก็ได้นะครับผมเราก็ทานเพื่อสุขภาพไปเลยนะครับผมแต่ว่า ของผมไม่มีผมก็ต้องดัดแปลงแบบใช้โถแบบนี้เอาใส่น้ำนิดเดียวนะครับผมก็ ปั่นให้มันละเอียดนะครับผมปั่นให้มันละเอียดเลยนะครับผมแล้วเราก็จะกรองเอาน้ำไปทำน้ำเต้าหู้แบบเข้มข้นเลยนะครับผม สูตรก็มีให้นะครับน้ำเต้าหู้ที่ทำแล้วไม่เหม็นเขียวนะครับผมโคลงไว้แล้วนะครับผม อันนี้เราก็คั้นเอาน้ำให้มันสะเด็ดนะครับผม เสร็จแล้วเราจะใส่น้ำส้มสายชูนะครับผมน้ำส้มสายชูยี่ห้อไหนก็ได้นะครับผม จริงๆผมชอบแบบ น้ำส้มสายชูแบบหมักสับปะรดแต่ว่าต่างจังหวัดไม่มีขายเหมือนกรุงเทพนะครับผม เสร็จแล้วผมก็ ใส่น้ำส้มสายชูไปประมาณ3ทัพพีนะครับผมใส่ถ้าคนไม่ชอบเปรี้ยวก็ใส่ประมาณสัก2ทัพพีนะครับผมแต่อัตราส่วนไม่คงที่นะครับผม แล้วแต่คนชอบนะครับผมบางท่านชอบรสชาติแบบนี้บางท่านชอบรสชาติแบบนี้เราก็นะครับผมก็ทำตามอาหารทำก็ต้องทำตามสไตล์ของตัวเองที่เราชอบนะครับผม เราใส่น้ำส้มสายชูไปแล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผมแล้วก็มาตั้งซึ้งเพื่อที่จะนึ่งนะครับผมนึ่งประมาณ20นาทีถึง30นาทีนะครับผมขึ้นอยู่กับปริมาณของถั่วเหลืองของเรานะครับผมนึ่งไปแล้วแล้วก็ พอ30นาทีนะครับผมเราก็ ปิดเตาไม่ต้องเปิดฝานะปิดไปเลยนะครับผม หมักไว้คืนหนึ่งนะครับ หมักไปเลยนะครับผมหมักไป นะครับผมเสร็จแล้วผมจะทำสูตร1กับสูตร2ตอนแรกว่าจะทำรวมกันแต่ว่ากว่าจะสับสนอะไรอย่างนี้ก็เลยทำสูตร1ก่อนสูตร1ก็คือใส่แผ่นฟองเต้าหู้กับสาหร่ายห่อปลานะครับผม สูตรที่2ก็คือจะไม่ใส่แผ่นฟองเต้าหู้ใส่แต่สาหร่ายอย่างเดียวนะครับผมก็คือมันจะมีความเหมือนแตกต่างกันนะครับผมก็คือถ้าเราไม่ใส่แผ่นฟองเต้าหู้เนี่ยก็จะเป็นการลดต้นทุนด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้ว แผ่นฟอง เราใช้แผ่นโปรตีนเกษตรนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบกลมหรือแบบสี่เหลี่ยมหรือว่าแบบเป็น เหมือนคล้ายๆแบบกลมๆยาวๆก็ได้นะครับผมเราแช่นะครับผมใช้ประมาณ400 กรัมนะครับผม เราก็จะปั่นหยาบๆนะครับปั่นหยาบๆ ปั่นให้มันหยาบๆนะครับผม ก็ เครื่องเขาเรียกว่าอะไรโถปั่นที่แบบว่าปั่นบดอาหารมันอยู่ที่กรุงเทพนะครับไม่ได้เอามานะครับผมก็เลยใช้เครื่องปั่นแบบนี้เอานะครับผมก็ทำทานเองเนาะปั่นประมาณตามที่รูปเราใส่นะครับเราก็จะมา ปรุงนะครับผมปลาร้าเจนะครับผมเต้าหู้ยี้นะครับผม ประมาณนี้แล้วก็ รสดีเจนะครับผมหรือว่าจะใส่ผงชูรสก็ได้นะครับผม ผมใส่เต้าหู้ยี้ไปประมาณสัก3ก้อนนะครับผมใส่น้ำไปประมาณสัก กี่ช้อนนะ7-8 7-8 ช้อนนะครับผมเกลือไม่ได้ใส่นะครับผมว่าเต้าหู้ยี้ก็จะมีรสชาติเค็มอยู่แล้วนะครับผม ใส่เข้าไปเต้าหู้ทำไมต้องใส่เต้าหู้ยี้เพราะว่าน้ำเต้าหู้ยี้มันจะมีสีแดงๆนะครับผมเราก็จะคลุก นะครับผมคลุกให้มัน คลุกเข้าไปนะครับ มันก็จะออกเป็นเหมือนปลาส้มเสร็จแล้วเราก็จะใส่ กากถั่วเหลืองที่เรานึ่งไว้เมื่อคืนนะครับผมเข้าไป นะครับผมแล้วเราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วเราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผมวัตถุดิบก็จะมี แป้งข้าวเจ้าแป้งทอดกรอบแป้งหมี่กึ่งนะครับผมแผ่นฟองเต้าหู้นะครับผมเต้าหู้ยี้ปลาร้าเจเครื่องปรุงนะครับผมก็จะมีรสดีเจหรือว่าจะใส่ผงชูรสก็ได้แล้วแต่เรา นะครับผม จะใส่แป้งข้าวเจ้าไปก่อนนะครับผมเราต้องใส่แป้งข้าวเจ้าไป ค่อยๆใส่แล้วก็ค่อยๆคลุกนะครับผมอย่าไปขยำนะครับค่อยๆ เขาเรียกว่าค่อยๆเขี่ยเบาๆเขี่ยเบาๆนะครับผมเขี่ยเบาๆผมใส่แป้งข้าวเจ้าไปผมตวงนะครับผมประมาณ ถ้วยน้ำพริกใหญ่ๆนะครับถ้วยน้ำพริกไม่ใช่ถ้วยเล็กๆนะถ้วยน้ำพริกใหญ่ๆนะครับผม เทเข้าไป หรือว่าเราจะ ผมใส่ประมาณ1ถ้วยครึ่งนะครับผมก็ตีไปประมาณ300 กรัม ประมาณนี้แป้งหมี่กึ่งครึ่งโลนะครับผม ใส่แป้งข้าวเจ้าไปก่อนนะครับผมคลุกเคล้าพอมันโอเคแล้วนะครับผมเราก็จะใส่แป้งหมี่กึงแป้งหมี่กึงเราก็จะโรยค่อยๆโรยค่อยๆคลุกค่อยๆโรยนะครับผมอันนี้แป้งหมี่กึงนะครับผมค่อยๆโรยค่อยๆนะครับผมคลุกไปอย่าไปขยำนะครับผม ค่อยๆโรยนะครับผมเราต้องปรุงอะไรให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับให้มันเข้มข้นก่อนนะครับผมเผื่อแป้งมันจะเจือจางนะครับผมอันนี้ใช้แผ่นฟองเต้าหู้นะครับผม มันก็จะคล้ายเหมือนหนังปลานะครับผม แผ่นใหญ่นะครับผมแผ่นใหญ่เนี่ยเอามาตัดนี้ได้ประมาณ8ตัวนะครับผมใช้ได้ประมาณ8ตัวนะครับผม แล้วก็มีสาหร่ายด้วย นะครับ ผมก็จะมาตัดนะครับผม เราทำทานเองนะครับผม ก็เดี๋ยวนี้แผ่นก็ ค่าของมันขึ้นอะไรมันขึ้นมันก็โอเคนะครับผมเราทำทานเองแล้วก็ผมว่ามันก็คุ้มนะแผ่นหนึ่ง นะครับผม แป้งหมี่กึ่งอะไรอย่างนี้เราก็จะมาตัดก่อนนะผม ก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆทุกท่านนะครับผมลองไปทำทานดูปลาส้ม นะครับผมปลาส้มเจนะครับผมก็ สูตรมันไม่ได้ตายตัวหรอกผมมีอีกสูตรหนึ่งที่มัน เป็นปลาส้มแบบว่าฉีกออกมาเนี่ยข้างในมันเหมือนปลาส้มเลยนะเนื้อมันเหมือนปลาส้มอะไรหมดเลยนะครับแต่ว่า ยังไม่ได้สูตรมาแบบเต็มรูปแบบนะครับผมยังไม่ได้สูตรมาเต็มรูปแบบก็ ให้ เทพเจ้าเตาไฟนะครับผมเทพเจ้าเจ้าจีนเมตตานะครับผมก็ ให้เสริมเติมปัญญาให้นะครับผมก็ คิดว่าหวังว่าคงจะได้มีโอกาสได้เห็นสูตรตรงนี้นะครับผมก็ ต้องบอกว่าครูพักรักจำ ทำนองนี้นะครับผม อันนี้ผมก็จะมาทำสูตรที่ผม คล้ายๆมันสูตรของเขาแหละแต่ว่า ยังสูตรของเขาเนี่ยมันยังไม่ได้เต็มตัวผมก็เลยยังไม่ได้เอามาถ่ายทอดนะผมก็อันนี้ก็จะถ่ายทอดแบบสูตรของผมมันเป็นสูตรเหมือนสูตรปลาที่ผมเคยทำทานปลาทั่วไปอะครับผม นะแต่เพียงว่ามันแตกต่างแค่มันไม่ได้ใส่ปลาใส่ปลาร้าเจกับเต้าหู้ยี้แค่นั้นเอง อันนี้ผมก็จะผสมแป้งทอดกรอบนะครับแป้งทอดกรอบไปใช่ไหมเพื่อที่จะใส่ไปแค่นิดเดียวผสมกับน้ำแล้วก็ตีตีตีเพื่อที่จะมา ทากับแผ่นฟองเต้าหู้นะครับผมแล้วก็แผ่นสาหร่ายนะครับผม ใส่ลงไป เราจะห่อแบบเป็นแบนๆหรือแบบเป็นกลมๆก็ได้นะครับผม ก่อนห่อเราก็ถ้าแบบเป็นกลมๆแล้วก็จะขยำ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 ให้มันเป็นก้อนใช่ไหมแต่ถ้าเป็น แบนๆเราก็ขยำให้มันเป็นแบนๆนะครับผมถ้าเราทำขายเนี่ยเราก็จะทำการชั่งนะครับผมแต่นี้เราทำทานเองเราก็กะเอานะครับผม เวลา ทอดออกมาอะไรมามันเหมือนมากเลยครับมันจะมีเป็นเกล็ดเป็นหนังเป็นอะไรอย่างเงี้ย นะครับผมประมาณนี้ จริงๆแล้วเรา ทำอาหารมาสำหรับอาหารเจเนี่ยเราไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรอยากจะเปรียบเทียบหรืออะไรหรอกแต่เพียงว่าที่ทำมาเนี่ยเพื่ออยากจะส่งเสริม ญาติธรรมใหม่ๆนะครับผมพี่ๆทุกท่านที่ว่ากำลังฝึกฝนทานเนี่ยให้รู้ว่า อะไรมันทดแทนกับอะไรนะครับผม เป็นเหมือนหนังปลาเป็นเหมือนกุ้งเป็นเหมือนปลาหมึกอะไรอย่างเงี้ยเป็นเป็ดพะโล้อะไรอย่างเงี้ยคือให้มันเหมือนนะครับผมประมาณนี้ ก็คือเราจะส่งเสริม ใหม่ๆส่วนคนเก่าๆเราก็รู้อยู่แล้วนะครับผม ประมาณนี้ก็ จุดประสงค์เราก็อยากให้ พี่ๆทุกท่านที่ฝึกฝนทานมาทานกันนะครับ เราก็ทาให้มันติดกันนะครับผม อันนี้ทำแบบเป็นแบนๆนะครับผมเป็นแบนๆ ซึ่งเนี่ยถ้าเราไม่มีใบตองครับเอาน้ำมันทาซึ้งให้มันไม่ให้มันติดกับแผ่นฟองเต้าหู้นะครับผมแต่นี่ผมไม่ได้ใช้เพราะว่าเรามีวัตถุดิบตามบ้านเราก็ใช้ใบตองนะครับผม เราจะทาแผ่นฟองเต้าหู้ไปก่อนนะครับผมค่อยๆดูนะครับผม ค่อยๆทาไป เราคนแล้วเราก็ทาให้แผ่นฟองเต้าหู้มันนิ่มนะครับผมเวลานั้นเวลาเราห่อปลามันก็จะเกาะตัวแล้วมันก็จะติดกันนะครับผมมันก็จะไม่แตกนะครับผม ย้ำนะครับกากถั่วเหลืองให้ปั่นให้มันละเอียดนะครับผมในรูปของผมยังปั่นไม่ละเอียดเท่าไหร่นะครับด้วยความที่เครื่องปั่นด้วยอะไรด้วยนะครับผม ประมาณนี้แล้วก็ ทานะครับผมเราทาแผ่น ฟองเต้าหู้เสร็จแล้วเราก็มาทาแผ่นสาหร่ายจริงๆแผ่นฟองสาหร่ายเนี่ยเราทาไปครึ่งนึงก่อนก็ได้ นะครับผมทาไปครึ่งนึงก่อนไม่ต้องไปทาเต็มแผ่นแบบผมก็ได้เดี๋ยวห่อไม่ทันนะครับผมเราก็จะทำการ ขยายไปนะครับผมแล้วเราก็จะกดกดกด อันนี้ทำแบบเป็นแบนนะครับผมเราก็จะกดเป็นสี่เหลี่ยม นะครับผม เราก็ค่อยๆกดค่อยๆนั่นไปนะครับผม ทอดออกมาก็จะเหมือนเลยนะครับผม มันก็จะเหมือนมันก็อร่อยนะมันเป็นอาหารเพื่อสุขภาพเสร็จแล้วเห็นไหม เสร็จเราก็จะห่อค่อยๆห่อ นะครับผม หมุนไปพลิกไป พลิกไป ตรงไปปลายเราก็จะเอาน้ำทาก็ได้ครับผม อันนี้ผมทาไว้แล้วนะครับผม ก็เลยไม่ได้นั่น ทำง่ายมากลองไปทำทานดูนะครับผมเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูต่ออีก นะครับผม นี่ก็จะทำให้ดู มันจะ คิดว่าทุกท่านก็จะคงงงตรงห่อนี้แหละนะครับผม แผ่นฟองเต้าหู้เราจะใช้แบบรสจืดก็ได้รสเค็มก็ได้ผมใช้รสเค็มนะครับผมเพราะว่าปกติทำ ปลาเค็มสามกษัตริย์ขายด้วยนะครับผมปลาเค็มสามกษัตริย์ขายนะครับผม อันนี้เราก็ ทา เสร็จแล้วเราก็จะห่อ นะครับ ถ้าเราจะห่อกลมๆเนี่ยเราขยำไปเลยก็ได้หมายถึงว่าปั้นปั้นปั้นเป็นก้อนเป็นก้อนเลยก็ได้แล้วค่อยมาวาง นะครับผม นี่มันก็จะออกรสชาติแบบ มันจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะหนึบหนึบ มีความหนึบหนึบอยู่ในนั้นนะครับผม ก็ค่อยๆห่อนะครับผมค่อยๆห่อไป นะครับผมก็ร่วมศึกษากันไปนะครับผมก็ไม่ได้เก่งอะไรแต่ เพราะว่ามันก็โอเคผมถึงมาถ่ายทอดให้นะครับผมหมายถึงว่ารสชาติโอเคอะไรโอเคอันนี้ผมปั้นเป็นก้อนๆนะครับผมเป็นกลมๆจริงๆแล้วเราปั้นเป็นกลมๆที่หม้อก่อนก็ได้แล้วค่อยมาวางก็ได้นะครับผม มันจะได้ไม่ยากแบบผมนะครับผม มันก็จะมีออกมาบ้างเพราะว่า ผม ไม่ได้ปั่นละเอียดเท่าไหร่นะครับผม เพราะว่าตอนแรกก็คือเรื่องของเรื่องตอนแรกคือใส่โถปั่นนะผมแล้วทีนี้ปั่นปั่นปั่นไปแล้วมันติดติดติดแล้วมันก็เลย ไม่ไหวแล้วก็เลยต้องใช้โถใหญ่แล้วก็ใส่น้ำใส่แล้วก็เลยใส่น้ำไปที่ผสมให้ดูแล้วผมนี่เรานึ่งประมาณ20 ถึง 30 นาทีนะครับผม ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะครับมันจะแตกนี่ผมทำ2เวอร์ชันเดี๋ยวเวอร์ชันอีกเวอร์ชัน2เนี่ยผมจะทำแยกคลิปออกไปแล้วกันจะได้ไม่งงนะผมนึ่งไปแล้วพอมันเสด็จมันเสร็จ มันให้มันเซ็ต นะครับผมก็คือให้มัน คลายร้อนนั่นเองนะผม เราก็จะมาทำการ หั่นบางๆนะครับผมตั้งเตาทอดนะครับผมอันนี้ใบตองผมเก็บมาผมมาเช็ดทีนี้ผมก็จะห่อปลานะผมเสร็จแล้วผมก็จะไปฟิตแข็งไว้ เก็บไว้ได้เป็นปีนะผมแต่จริงๆแล้วไม่ถึงปีหรอกหมดนะครับผม เพราะว่าเราเอามาหั่นทานกับน้ำพริกทาน้ำพริกผักแกงส้มแกงจืดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ส้มตำอะไรอย่างเงี้ยลาบอะไรเงี้ยก็จะเป็นหลักๆที่ผมชอบมาทานกินแล้วก็จะห่อเพื่อไม่ให้มันติดกันแค่นั้นเองมันเป็นวัตถุดิบธรรมชาตินะครับเราไม่ต้องไปซื้อฟิล์มมาห่อให้มันเปลืองทรัพย์ด้วยแล้วก็ทำให้ เกิดสภาวะลดโลกร้อนด้วยนะผมซึ่ง ในเรื่องของ ผู้บำเพ็ญนะครับผมคิดว่า จะผู้บำเพ็ญไม่ผู้บำเพ็ญก็ช่างนะครับผมคิดว่า เราควรที่จะลดโลกร้อนนะผมคิดว่าบางทีอ่ะผมมีความมุมมองนะว่าบางทีอ่ะผู้ที่ ข้างนอกอะครับผมภายนอกนะครับผมเขาจะรณรงค์ลดโลกร้อนมากเลย ขนาด พี่ คนที่ยังไม่ทานเจอ่ะเขายังมีความรู้สึกว่า อยากลดโลกร้อนเลยอ่ะไม่ใช้กระดาษไม่ใช้ถุงพลาสติกใช้กระดาษแทนนะครับผมแล้วเวลาไปไหนเขาจะใส่ถุงผ้ากันนะครับผมโดยภายนอกเขาจะใช้แบบอย่างนี้กันเลยนะ คือแบบภาชนะใครภาชนะมันไปซื้อของซื้ออะไรภายนอกนะ อย่างสันติอโศกนี่ผมชื่นชมมากเลยคือเขาไม่ใช้เลยนะผมแต่ด้วยที่ว่าเราเป็นผู้บำเพ็ญบางทีก็นะ เราก็อยากจะรณรงค์ให้เรื่องแบบลดในเรื่องของพลาสติกนะครับผมอยากจะรณรงค์นะผมอยากจะแบบว่าเป็นแบบว่าเวลาเราไปปฏิบัติธรรมแบบเป็นถือปิ่นโตของใครของมันกล่องข้าวของใครของมันแล้วไปตักกินของใครของมันแล้วก็ล้างอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันก็ลดโลกร้อนด้วยแล้วก็แต่ถามว่าเรื่องนี้ป้องกันเรื่องโควิดได้ไหมป้องกันได้แน่นอนเพราะว่าเราใช้ของใครของมันอยู่แล้วนะครับผม ถ้าเราเป็น เราในเรื่องของ ผู้บำเพ็ญอ่ะมันจะต้องในจิตตรงนี้ด้วยเราไม่ว่าเราจะไปศึกษาหลักธรรม ทานอาหารเพื่อสุขภาพทานอะไรอย่างเงี้ยเราก็ควรที่จะ เขาเรียกว่าดูแลของโลกภายนอกด้วยนะครับผมในโลกของภายนอกนะครับผมบางทีเราภายนอกอ่ะปฏิบัติดีกว่า คนที่ทานมังสวิรัติทานเจอีกซะอีกก็มีอันนี้ขอชื่นชมนะเพราะว่า เขาลดโลกร้อนกันอ่ะเขาไม่ใช้พลาสติกเยอะเหมือนเรานะผม จัดชั้นทีอะไรทีโอ้โหพลาสติกเยอะแยะมากไปเลยนะครับผมแต่ผมก็ เข้าใจแหละเพราะว่าด้วยเวลาด้วยอะไรนั่นน่ะแต่ว่า คือมีความภายในว่า อยากจะแบบว่าอยากจะมีแบบปิ่นโตของใครของมันเหมือนไปวัดอ่ะปิ่นโตของใครของมันทานปิ่นโตของใครของมันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ล้างทำความสะอาดเก็บของเราอะไรอย่างเงี้ย มีความรู้สึกว่าอย่างนั้นแต่ด้วยสภาวะที่ ต้อง ศึกษาแล้วต้องทำเวลากับการเข้าชั้นนู่นนี่นั่น ก็เข้าใจแหละแต่ว่าถ้าเป็นชั้นเล็กๆอย่างชั้นเล็กๆอ่ะที่คนไม่เยอะ ที่ควบคุมได้ประมาณ 10-20 คน30 คนถ้าใช้ภาชนะของใครของมันจะเป็นสิ่งที่ดีมากเลยลดโลกร้อนได้ด้วยนะผม พอเราทอดแล้วก็ใช้ไฟนะผมใช้ไฟปานกลางนะผมต้องขอโทษด้วยที่ว่าออกนอกลู่โลกเขาเรียกว่าออกนอกเรื่องแต่คือแบบว่า อยากจะให้มีความที่แบบว่า ใช้วัตถุที่มันเก็บเอามาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมารีไซเคิลใหม่นะผมประมาณนี้ ผมว่า ชั้นเล็กๆสามารถทำได้อยู่แล้วแหละชั้นแบบว่า เล็กๆอ่ะที่มันไม่เกิน 20-30 คนนะครับผมเอาง่ายๆสรุปง่ายๆญาติธรรมเก่าๆก็ใช้ปิ่นโตใช้ภาชนะของตัวเองนะครับผมเอามาห่อข้าวแล้วก็ตักข้าวทานอะไรอย่างนี้นะครับผมแต่ถ้าสำหรับญาติธรรมใหม่แล้วก็ใช้เป็นกล่องพลาสติกไปก็ได้เพราะว่าเขายังไม่รู้อันนี้เราก็แยกไปพลาสติกสำหรับญาติธรรมใหม่ที่เขายังไม่รู้ก็ให้เขาใช้แบบเป็นพลาสติก ห่อไปแต่ถ้าญาติธรรมเก่าเราก็ควรที่จะใช้แบบเป็น ปิ่นโตหรือว่าภาชนะเป็นกระปุกข้าวของใครของมันผมว่าน่าจะ work นะครับผม ปลาที่เราหั่นนะผมเราก็จะหั่น ใช้มีดคมๆหั่นนะครับผมทอดมาก็จะเป็นอย่างนี้ไหมที่มันเป็นฟองเต้าหู้มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อีกอันหนึ่งก็จะเป็นลักษณะที่ไม่ใช่ฟองเต้าหู้ นะครับผมผมจะทำแบบเป็นแยกให้ละกันครับผมจะได้ไม่ต้องสับสนนะครับผมก็ลักษณะประมาณนี้ลองไปทำทานดูนะครับผมก็ หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับผมลองทานดูนะครับผมลองไปทำทานอร่อยนะครับผมขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ